แตงโมมะเขือมะกรูดข้าวโพดมังคุดและมะเฟืองมะไฟ สับปะรดกล้วยอ้อยแตงไทยผลไม้พืชไร่พืชสวนก็ใช้ดีถั่วฝักยาวมันสำปะหลังเก็บเกี่ยวทุกครั้งก็ยิ้มได้ทุกทีมะลิดาวเรืองกล้วยไม้เบ่งบานดอกใหญ่ได้ราคาดีเกษตรกรร่ำรวยในวันนี้เกษตรกรร่ำรวยในวันนี้เพราะสารสกัดอินทรีย์ที่กอแก้ว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้แพทยังอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ สิ่งที่อยู่ในเห็นในมือของแพทเนี่ย บางท่านยังไม่รู้เลยว่าเขาเรียกว่าอะไร หน้าตาสวยงามมากเลยนะคะ เหมือนรูปดาวใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าถั่วดาวอินคาค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามาบุกถึงไร่ของของคุณพี่นิพัฒน์นะคะ ไปดูกันว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนไปสอบถามเรื่องดาวอินคากันค่ะ ท่านผู้ชมคะ ท่านที่อยู่ข้างๆเนี่ยคือเจ้าของไร่ดาวอินคานะฮะแห่งนี้เนาะ
ครับครับ
ของเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อนิพันธ์สัญญารัตน์ครับ
ชื่ออะไรคะ มองกล้องค่ะนิพันธ์สัญญารัตน์
ครับ ครับ
อยู่ตรงไหนของจันทบุรีคะ
อยู่หมู่เจ็ดเขาแก้วตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
โอ้ค่ะ ขอทราบที่มาก่อนว่าตรงเนี้ยเดิมทีเนี่ยมันเป็นเป็นปลูกอะไร
ปลูกยางพาราครับ
ปลูกยางพารา
ครับ
แล้วเหตุใดถึงกลายเป็นถั่วดาวอินคาที่อยู่ในมือแพทเนี่ยคะ
ก็ดูทีวีแล้วก็อยากลองปลูกเพราะเห็นเขาโฆษณาสรรพคุณ
เดินด้านนี้เลยเดินด้านนี้เลยโอเค
โฆษณาสรรพคุณเราก็อยากเพราะเราเป็นโรคอยู่แล้วด้วย
อ๋อเป็นโรค
อ่า
เหตุที่จะปลูกเพราะเราเป็นโรค
เราเป็นโรคด้วย
อ๋อแล้วค่ะ
เราไม่ต้องไปหากินไกลเราก็ปลูกเองกินเองด้วย
อันนี้ปลูกมานานหรือยังคะดาวอินคา
เพิ่งได้เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
แล้วตอนนี้ออกผลผลิตแล้ว
ครับ
ใช่
ถามนิดนึงว่าตัวนี้เนี่ยใช้ฉีดพ่นกี่ครั้งละ
ก็ฉีดอาทิตย์ละครั้งอะตั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ตั้งแต่ปลูก
อ๋อค่ะเดี๋ยวนิดนึงพอดีว่ามีอีกท่านหนึ่งเข้ามานะตรงนี้แนะนำตัวนิดนึงว่าเป็นใครจากไหนคะเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะสำรวยสัญลักษณ์ค่ะ
อ้าวนามสกุลเดียวกัน
คือใช่ค่ะ
เป็นอะไรกันเนี่ย
เป็นกิ๊ก <laughs> คือ
<laughs> โอเคเนาะกับอ่า
คือเห็นว่าเราซื้อกินอ่ะป่วยแล้วเราต้องซื้อกินเลยแล้วเอามาปลูกปลูกแล้วเรา
อ๋อค่ะ
แล้วเราจะได้กินเองโดยที่ไม่ต้องซื้อเขา
อืม
ซื้อเขาแพง
เออ
ซื้อเขาแพงเนาะ
แพง
ใช่แล้วซื้อไกลด้วย
เดี๋ยวตรงนี้ปลูกปลูกพื้นที่เท่าไหร่
อ่า
หกไร่หกไร่
หกไร่
หกไร่ได้กี่ต้นคะได้กี่ได้กี่เอ่อ
พันสองร้อยต้น
พันสองร้อยต้นคือหนึ่งครั้งเนี่ยมีมีกี่เถา
เถาเดียวต้นเดียว
เถาเดียวต้นเดียวนะ
ต้นเดียว ต้นเดียวหลายเถา
ต้นเดียวไหลเถานะเออโอเค
<laughs> ต้นเดียวหลายเถา
ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม ถั่วดาวอินคาเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่
ครับ
ที่ตัดสินใจปลูกเหตุจริงๆในหนึ่งสุขภาพ
ครับ
สอง
สองก็คือ
ราคา
ราคาราคา
ราคาก็ไม่เท่าไหร่
แต่ว่า เขารับหมด
รับหมดเราไม่เสี่ยง
นะไม่เสี่ยง
อ่ะเดี๋ยวมาดูที่ต้นนิดนิดนึงแล้วกัน วันนี้ตอนนี้เราเป็นเราจะพูดถึงการดูแลก่อนเนาะ
ครับ
อันนี้ตั้งแต่พ่อปลูกเนี่ยพ่อพ่อทำยังไงบ้างตั้งแต่ปลูกเลย
ก็
ยกล่องไถยังไงขุดหลุม
ก็ยกล่องแห้ง ยกล่องพูนล่องเนี่ยเอารถแทรกเตอร์ยกล่องพูนขึ้น
ค่ะ
เพื่อไม่ให้มันแฉะ
อ๋อไม่ให้แฉะนะ
อ่าเพราะเพราะฝนเมืองจันทร์เนี่ยฝนแปดแดดสี่ มัน
อืมค่ะ
เวลาฝนตกแฉะมากเน่า สาเหตุเขายกล่องเพื่อไม่ให้เน่า
ไม่ให้เน่า
อ่า
แล้ว อันเนี้ยถั่วดาวอินคาเนี่ย เอ่อดูแลยังไงของพ่อหมายถึงว่าฉีดพ่นกี่ครั้งต่อวันตั้งแต่ลงอันนี้เป็นเพาะจากเมล็ดหรือว่ายังไงคะ
เพาะจากเมล็ด ฉีดเจ็ดวันครั้ง
เจ็ดวันครั้งหนึ่ง
อาทิตย์ละครั้ง
และช่วงที่เขาสะสมที่เขาช่วงไหนที่สำคัญมากที่สุดคะ
ก็มันตลอดอะต้องฉีดมาตลอดเลยไม่ต้องพอถึงเวลาเขาจะออก
อืม
ไม่ต้องไปสะสมอะไรทั้งนั้นเนี่ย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 มีลูกอ่อนเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะออกมาเรื่อยๆอ่า
อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูยอดนิดนึงยอดไหนดีที่จะเห็นชัดหน่อย
อ่า เนี่ย
อ่า
อย่างเงี้ยเขาก็มีลูก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าอันนี้นะเอาจ้องนี้ด้วยกันนะเห็นชัดดีพ่อคะ
อ่า
ตรงนี้เนี่ย เกสรมันเป็นเกสรยังไง
อย่างนี้เกสรตัวเมีย
ตัวเมียนะ
อ่า
เป็นแง่งๆนี่ตัวเมีย
อ่าอ่าอย่างนี้ตัวผู้
ตัวผู้
อ่าตัวผู้
แปลว่ามันมีทั้งเกสรตัวผู้ตัวเมียในยอดเดียวกัน
ตัว ในยอดเดียวกัน
อันนี้พอดีมันออกมาแล้วเนี่ยคือไอ้แง่งตัวเมียนี่ใช่ไหมคือตัวนี้
อ่าใช่นี่ไงเกสรตัวเมียเขาอยู่นี่
เนี่ยเนี่ย เนี่ยนะ
นี่นี่เนี่ยยาวๆเนี่ย
เดี๋ยวแพทให้กล้องดูนิดนึงเนาะ
อ่ายาวๆเนี่ย
อ่ะตัวนี้จะเห็นชัดนิดนึงท่านผู้ชม
อ่าใช่
อันเนี้ยคือคือตัวที่มันอ่อนๆอยู่
ใช่ใช่
เห็นไหมคะพอดีมันโตมามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ใช่
นั่นหมายถึงว่าพอดีและไอ้แง่งๆพวกนี้มันจะออกมาได้อีกหรือเปล่า
ออกออก
แล้ว
สมบูรณ์ก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆออกเรื่อย
เก็บ ผลผลิตอะไรได้บ้าง
ๆก็ใช้ได้ทั้งต้น
เอา
ใบทำชา
เอาพ่อไล่มาเลย
ใบทำชา
อ่อนใบสด
อ่าใบสดใบใบสดทำชา
อ่า และ ถ้ามันแห้ง
แห้งก็ก็เป็นชาไง
ชาเหมือนกัน
อ่าชาเหมือนกันใบใบสดเอาไปตากแห้งเป็นชา
แล้วจากใบ แล้วถ้าลูกลูกสด
ลูกสดก็ไปต้มกินได้
ต้มกิน
อ่าแก้โรคสารพัดโรค
สารพัดโรคเหมือนกันนะคะแล้วลูกสดลูกแห้ง
ใช้ได้หมด
ราคาล่ะ
ราคาลูกแห้งสามสิบบาท
ลูกแห้งสามสิบต่อกิโล
ต่อกิโล
และลูกสด
ลูกสดเขาไม่ได้ซื้อ
เขาไม่รับซื้อ
เพราะเอาเก็บไว้ไม่ได้นาน
อย่างนี้หมายถึงว่า
เขาซื้อลูกแห้งอย่างเดียว
พ่อเอาขายเนี่ยขายให้กับผู้รับซื้อขายเป็นส่วนไหนคะ
ใช่
ขายขายทั้งทุกทุกส่วนเลยหรือว่าเฉพาะลูกแห้ง
ลูกแห้ง
ลูกแห้งอย่างเดียว
ลูกแห้งอย่างเดียว
อ่า
โอ้โหถ้า
แต่ใบนี้เขาก็ซื้อ
ใบเขาก็ซื้อเหมือนกันราคาเท่ากัน
อ่า ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันนะ แล้วว่าง่ายๆผลผลิตตรงนี้เนี่ยมันเก็บได้ทั้งปี
ทั้งปี
ทั้งปี
อ่า
โอ้ท่านผู้ชม
เราเก็บได้หมด
อันนี้อันนี้อย่างนี้เป็นลูกแห้งใช่ไหมเดี๋ยวนะหา
อ่า นี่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 ลูกแห้ง
ดำดำดำอ่าลูกแห้ง อันนี้ยังถือว่ายังไม่ได้ที่ใช่ไหมคะ
ได้เก็บได้แล้ว
เก็บได้แล้วต้องต้องไปทำไงต่อไปตากไหม
เก็บได้ ต้องตากหน่อยนะแดดเดียว
แล้ว
ตากนานไม่ได้แตก
ตากน้ำไม่ได้แตก
อย่างอย่างนี้อย่างนี้เก็บได้เลยเนี่ย
อ่าเก็บได้หมด
เก็บได้เลยไม่ต้องไปตากแดด
เดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้สามารถเด็ดได้เลยไหมหรือต้องใช้กรรไกรตัด
ไม่ไม่ออกเหนียว
เหนียว
เหนียวพวกต้องใช้ไก่ตัด
ต้องใช้กรรไกรตัด เอาละเดี๋ยวแพทขออนุญาตตัดนะ
ดึงไม่ออก
แพทขออนุญาตตัดนะท่านผู้ชม
อ่า อ่า
ก็ช่วยแพทหน่อยเดี๋ยว มา
ตัดขั้ว
ตัดขั้วตัวนี้นะคะ
ตัดขั้ว
ตัวนี้นะ
อ่า
อ่า เนี่ยท่านผู้ชม นี่คือลูกแห้งซึ่งยังต้องไปตากนะคะ
แดดเดียว
ตากแค่แดดเดียว
แดดเดียวตากนานไม่ได้แตก
แล้วก็ อ๋อ
<laughs> ตากนานแตกระเบิดเลย
เดี๋ยวนะ แตกระเบิดเลยนะคะตรงนี้
อ่า ถ้าถ้าอยู่ในลูกจะอยู่ได้นาน
ถ้าแกะลูกออกมาจะเป็นยังไง
ถ้าถ้าถ้าแกะออกมาจะอยู่ได้ไม่นาน แกะไม่ออกต้องใช้
แล้วเปลือกมันล่ะพ่อ
ใช้ได้หมด
ใช้ต้มได้หมด
ทั้งทั้งหมดเลย
ต้มได้หมดเพียงแต่
ทั้งหมดเลยใช้ต้มได้หมด
เนี่ยเปลือกนี่ก็ใช้ได้เปลือกนี่ก็ใช้ได้
อ๋อ ใช้ได้หมดเลย
อ่าใช้ได้ทุกส่วน
โอ้โห
ต้นรากใช้ได้หมด
แล้วไอ้เม็ดมันเนี่ย เหตุเหตุที่พ่อปลูกปลูกไว้กินเองเนี่ย เนื่องจากว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้างนอกจากการต้มเป็นยาแล้ว
ก็เอาไปใช้เป็น เครื่องสำอางได้ไปสกัดน้ำมัน
โอ้โหท่านผู้ชม
อ่าไปสกัดน้ำมันไปทำอาหารคนได้อาหารสัตว์ได้ใช้ได้หมดื
อ ม
แข็งเปลือกแข็ง
เปลือกแข็งมากค่ะท่านผู้ชม
เปลือกแข็งแข็ง
เปลือกแข็งจริงๆ
แกะไม่ออกต้องใช้มีด แกะ
มีดแคะใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยไปแคะทางนู้น
ไม่ไม่แคะไม่ได้
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า เอ่อ ลักษณะของลำต้นเอาต้นไหนดีคะ เอาต้นนี้แล้วกันต้นนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดหน่อยเนาะ
ต้นไหนก็ได้
มีใบมีแต่ลูก
ไม่ค่อยมีใบจะเห็น มันนี่คือการการเติบโตมันใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่ใช่
ขึ้นมานี่เป็นเถาขึ้นมา อันนี้
ปีแรกปีแรกก็จะต้นเล็กหน่อยแต่พอต่อต่อไปต้นใหญ่อย่างนี้
อันนี้เป็นพืชอายุกี่ปีคะพ่อ
ห้าสิบปี ถ้าไม่ตาย ไม่เน่าตายจะอยู่ได้ถึงห้าสิบปี
ห้าสิบปี อันนี้ปัญหาของมันเราต้องดูคือดินเป็นหลัก
อ่าคืออย่าให้รากเน่าโคนเน่า
อยากให้รากเน่าค่ะ แล้วอันนี้คือ
สำคัญที่สุด
ค้างเนี่ย เราต้องเปลี่ยนไหมถ้ามันต้นใหญ่กว่านี้
เขามีเสาปูนอยู่แล้วมีสลิง สามเส้น
อืมอ๋อค่ะ
มีสลิงสามเส้น แล้วก็ขึง ก็อยู่ได้
แปลว่าดาวอินคาเนี่ยจะขยายพันธุ์ด้วยการใช้เม็ดว่างี้เหอะ
เม็ดได้ ตัดปักชำได้
ปักชำเราต้องไปปัก
ปักชำ
ปักไปเลยเหรอ
อ่าปักแล้วให้ออกรากแล้วก็จะขึ้นต่อ
โอ้โห
ใช้ได้ปักขึ้นเหมือนกัน
สุดๆเลย
เม็ดก็ได้
เม็ดได้อีก
อ่าเม็ดได้ เม็ดเพาะ
อันนี้เท่าที่แพทย์ทราบข้อมูลมาเนี่ยในในเม็ดเนี่ยค่ะ ข้างในเนี่ยจะคล้ายๆเม็ดอัลมอนด์
ใช่
จะมีโอเมก้าสามหกสิบสอง ซึ่ง
สามหกเก้า
ใช่สามหกเก้าด้วย
เนี่ย
ตรงเนี้ยจะมีประโยชน์กับสุขภาพของของพวกเราทุกคนเลยได้เยอะมาก
ได้เยอะสี่สี่สิบกว่าโรค
โอ้โห
ที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยแต่เบาหวานไม่เกินเดือนก็หาย
อือหือพ่อทำไมมันเยอะขนาดนี้
อ่า
เดี๋ยว ถามนิดนึง ตรงเนี้ย คือพ่อเพิ่งมาปลูกแต่จริงๆแล้วตัวของของพ่อเองเนี่ย เท่าที่ทราบ ใช้กอแก้วเรามานานแค่ไหนละ
ก็มาตั้งแต่ชุดแรกอะตั้งแต่หนแรกเลยนานแล้ว
กี่ปีคะสามปีได้ไหม
โอ้ได้กว่า
อ่าสามสี่ปีอ่ะ
อ่าประมาณนี้
สามสี่ปี
ใช่
พ่อสั่งซื้อที่ไหนอย่างไรคะ
สั่งจากบริษัทใหญ่เลย
สั่งจากสำนักงานใหญ่ค่ะท่านผู้ชม
อ่า
แปลว่ายังไม่มีอะไรเลย
ยังยังไม่มี
ยังไม่มีเลย
โอ้โห แล้ว พ่อใช้กับ กับถั่วดาวอินคาเนี่ย อัตราการโตเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก็โตดีพุ่งดี ใบใหญ่เขียว
พุ่งดี แล้วลักษณะของดาวอินคาของพ่อเนี่ย เห็นจะมีด้านนู้นด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
อ่า
ถ้าออกใบสีอย่างเงี้ย
ใช่
อ่า
ออกลูกอีกสีอีกลูกออกลูกจะเป็นอย่างนี้
ถ้าออกลูกจะเก็บผลผลิตได้จะออกเหลืองๆ
อ่า ใช่
อ่าเขาคือคือเขาใช้กำลังงานแล้วเดี๋ยวพอ พอเขาเขาโทรมแล้ว
พอพอหมดลูกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็
เราก็ตัดพอตัดแล้วให้
ตัดแต่ง
ฉีดมันก็จะออกยอดใหม่ออกใหม่
แต่ถ้าเป็นเขียวๆยังไม่ต้องไปดูมัน
ยังไม่ออก
ยังไม่ต้อง
ถ้า
เขายังไม่ออกลูก
ยังไม่ออกลูกแต่ถ้าเหลืองเมื่อไหร่
อ่า เขาออกลูกไงเขาใช้กำลังงาน
ถ้าออกลูกเลยเหลือง
อันนี้การเก็บผลผลิตประมาณช่วงเวลาเท่าไหร่คะพ่อ
มันก็เหลือ
ที่เราจะเก็บผลผลิตไปขาย
ก็ก็บ่ายๆก็เก็บได้กลางวันเก็บได้ทั้งวัน
เก็บได้ทั้งวัน
อ้าวตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยช่วงบ่ายใช่ไหม
เก็บได้ทั้งวันเลย ตอนนี้
อ่าเก็บได้ทั้งวัน
เก็บได้ทั้งวัน
แล้วไหนอะคนงานเก็บอยู่ไหนล่ะ
โลคนงานอยู่ตรง
นู่นเขาเก็บ
เอางี้ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูว่าผลผลิตที่คนงานเก็บทุกวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูนะคะ ไปพ่อไป รัดไปเลยใช่ไหมคะพ่อ
เดินไปตาม
แล้วแล้วเราเราต้องรวบรวมไปไปตากแล้วก็
คือเก็บไปแล้วตากแดดเดียวเก็บใส่ถุง
อ
รอื
มแล้วไปขายโรงงานเอ่อโรงที่รับซื้อ
ถุงละยี่สิบห้าโล
อาทิตย์ละครั้งหรือเปล่าคะ
ไม่หรอกรวบรวมไว้เยอะๆเต็มเที่ยวรถก็ไป
อ๋อค่ะ โอ้นี่
เก็บดาวอยู่ไหน
โอ้โห
เดี๋ยวแล้วลักษณะถ้าใบใบเยอะๆก็จะเป็นแบบนี้
โอ้โห
ออกแรกๆออกแรกๆใบใหญ่กว่าหน้าคนอ่ะ
ใบ อันนี้อันนี้คือยังเล็กลง
อะ ไม่ใช่คือออกแรกๆอ่ะแต่
ยังไม่มี
ยัง
ยังไม่มีลูก
ยังไม่มีลูก
ไม่มียังไม่มีลูก
อ่ะใบใหญ่มาก
มีลูกใบใหญ่
เนี่ยใบออกใหญ่อย่างเงี้ย
โอ้โห
ใหญ่มาก
เห็นเห็นเห็นบางบางเม็ดบางบางบางผลก็จะมีห้าแฉก
ก็มีหกแฉกมี
มีสี่แฉกหกแฉก
อ่า
ก็คือสมบูรณ์ทั้งหมด
ทั้งหมด
โอ้โห ได้เยอะไหมนะจ๊ะพี่ นี่คือยังมาโตไม่เต็มที่ใช่ไหมคะ
ยังยัง
ถ้าโตเต็มที่มันมันแฉกจะเสมออย่างนี้ใช่ไหมคะพ่อ
อ่าใช่
อย่างนั้นคือบางบางอันมันยังรีบอยู่
ก็มีเนี่ย ห้าแฉกก็มี ลูกใหญ่
และช่วงไหนที่พ่อจะไม่ฉีดไม่ฉีดบำรุง ช่วง
ก็ฉีดทุกช่วง
ฉีดทุกช่วงติดดอกไม่ติดดอกฉีดได้หมด
ก็ฉีด ฉีดได้หมดตลอดทุกระยะ
อย่างนี้ก็ง่ายเลย
มันมันไม่เหมือนพืชอื่นอันนี้มันต้นถั่วไง ถั่วฉีดได้ถึงเวลาออก
อืม เป็นไม้เลื้อย
แก่เก็บ
ไม้เลื้อย
ก็ออกไปเรื่อยๆนี่ มีลูกออกแล้วก็ ออกดอก ติดผลใหม่
โอ้
ไอ้ที่แก่ก็เก็บไอ้ที่อ่อนก็ทยอยออกทยอยออก
อ่า ใช่
อือหือ
เราดูแลดีก็ มันก็ให้มากหน่อย
โอ้โห
ถ้ามีเวลาน้อยเขาก็ให้ผลผลิตน้อยหน่อย
อย่างนี้แปลว่าตั้งแต่ตั้งแต่นี้ปลูกอันนี้ต้นมาประมาณกี่เดือนนะ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนฉีด เจ็ดวันครั้งหนึ่ง
เจ็ดวันครั้ง ถ้าถ้าเวลาไม่มีเวลาก็อาจจะยืดสักนิดหน่อยแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์เจ็ดวันครั้ง จำกัดก็ได้
แล้วใช้คนงานเก็บเนี่ยมันมันหมดเหรอทุกวันเนี่ยมันมันไหวเหรอ
ก็เนี่ย ก็เก็บเรื่อยๆเพราะเขาไม่ร่วงนี่
อ๋
แข้งเขาก็ไม่ร่วง
เขาไม่ร่วงเขาก็ติดอยู่กับต้น
อ
เนี่ยเขาแขวนอย่างเงี้ยเราไม่ต้องรีบเก็บก็ได้มีเวลาเมื่อไหร่ก็เก็บ
เอา อ่ะ อ่าท่านผู้ชมคะคืออันนี้คือเกษตรกร ชาวสวนท่านหนึ่งที่หันมาปลูก ถั่วดาวอินคาซึ่งเป็น พืชเศรษฐกิจ นะคะ อยากตรงนี้อยากให้พ่อให้ข้อมูลนิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่า ตอนนี้ปีนี้ปลูกอันนี้ผลผลิตไม่ดีและกำลังมีความคิดว่าอยากจะเปลี่ยนความคิดไปปลูกถั่วดาวอินคาเนี่ย
ก็ปลูกได้อนาคตดี
อ่ะอยากให้พ่อฝากนิดนึงว่า เพราะเหตุใดพ่อถึงปลูกดาวอินคาและ ที่แนะนำคือตรงเนี้ยเราใช้กอแก้วเพื่อลดต้นทุนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
คือใจ อยากช่วยคนมากกว่า
พ่อดูกล้องเลยครับพ่อ
อ่าเพราะอะไรเพราะไม่มีใครปลูก แช่ตู้เย็นไม่เป็นไข
นั่นหมายถึงว่าเราปลูกเนี่ยจริงๆเราต้องการปลูกเพื่อกินเองเป็นสุขภาพ
อ่า แล้วก็ส่วนก็ช่วยเหลือคนอื่น
แต่ผลพลอยได้คือเราสามารถช่วยคนอื่นได้ด้วย
ได้
จากสรรพคุณและจากสิ่งผลผลิตที่เราไม่ได้
นั่นแหละ แล้วไม่มีใครเขากล้าเสี่ยงปลูกไง เราก็อยากลองปลูก
เหตุใดบริเวณนี้ไม่มีใครกล้าเสี่ยงปลูก
เขากลัวขายไม่ได้
เขากลัวใครไม่ได้
จุดหนึ่งคือเขากลัวขายไม่ได้
แต่เราขายได้
ก็เขาบริษัทเขารับอยู่แล้ว
<laughs>
แต่เขากลัวเขาไม่อยากเสี่ยงไง
อืม
เราคือ เป็น หนูทดลองนะว่า
อ๋อค่ะ
ชอบเสียง
ปลูกแล้วขายได้
ค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยพ่อ
นะ ตัวเราเองทดลองเอง
อ่า เอางี้ย้อนกลับมานิดนึง การปลูกต้นถั่วดาวอินคาเนี่ย ต้นทุนต่อต้นกี่บาท
ก็ ค่าซื้อพันธุ์ก็ แปดสิบ
แปดสิบค่าอีกหนึ่งค่าอีกร้อยยี่สิบ
เราเราซื้อมามาเป็นมามาชำใช่ไหม
อ่าต้นเฉพาะเฉพาะต้น
อ่าซื้อมาชำ
อ่า
อ่า
แปดสิบ ค้าง
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
ค้างร้อยยี่สิบ
อ่าสลิง
สลิง
อ่าประมาณไร่ประมาณหกพัน
อ่าแล้วก็รวม พวกการดูแลต่างๆต่อต้น
อ่าใช่ประมาณหกพัน ต่อหนึ่งไร่
จำหนึ่งได้
ต่อหนึ่งไร่
ต่อหนึ่งไร่
แล้วเก็บผลผลิตขายต่อไร่ได้เท่าไหร่
ยัง
เรื่อยๆยังไม่ได้
ยังไม่ได้ขาย
ยัง
ขาย
แต่แต่เกณฑ์เขามีว่า
ไม่ได้ขาย
ต้นหนึ่ง
ค่ะ
ประมาณห้ากิโลปีแรก
ต้นละห้ากิโล
โหห้ากิโล
ปีแรก
ไร่หนึ่งสามไร่ได้กี่ต้นเนี่ย
อ่าหกร้อยต้น
หกร้อยต้น หืมเป็นเงิน อื้อเหมือนกันนะ
ก็ปีแรกห้ากิโลแต่ปีหลังๆมันจะเพิ่มขึ้น
ห้ากิโล หืมคุณพ่อมันเยอะอย่างเงี้ยแล้วมีไหมตั้งแต่ทำมันเนี่ยมีมีปลูกซ่อมไหม
ยังไม่มี
น้อยมาก
ไม่มี
โอ้มานี่เลยค่ะ
<laughs> น้อยมาก
ยืนยันดิ
อ่า
อ่า
ไม่มี
ยัง
น้อยมาก
ปลูกซ่อมเลยเหรอ
อ่าไม่มี
มีรู้สึกว่าจะมีตายแค่สองต้น
มีมีน้อย อ่าก็หกร้อยก็ตายสักต้นหรือสองต้นแค่นั้นเอง
สองต้น น้อยมากเขาเขาตายกันเยอะ
อ่า
แต่ที่นี่แต่นี่
ตายกันเยอะ
ใช่
ตายน้อย
โอ้โห
ถือว่าตายน้อยสุด หกร้อย พันสองร้อยต้นตายสองต้น
ท่านผู้ชมคะตรงนี้เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่จริงๆนะ ถ้าถ้าท่านไหนอยาก อยากจะปลูก อยากจะมาดูไร่ดูสวนที่ปลูกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเมื่อกี้ที่เราไปดูยางพาราใช่ไหม
ใช่
นี่มาดูถั่วดาวอินคาถ้าอยาก ขอคำแนะนำ จะติดต่อพ่อได้ยังไงเบอร์ขอขอ
ก็ มีเบอร์โทรก็ศูนย์แปดหก
อ่าดูบอกเลย
ศูนย์แปดหก ศูนย์หกสอง ศูนย์สี่เจ็ดห้า
อีกทีนึง
ศูนย์แปดหก ศูนย์หกสอง ศูนย์สี่เจ็ดห้า
โทรมาได้เลยนะคะท่านผู้ชมถ้าอยากจะปลูกอยากจะขอข้อมูลและก็อยากจะรู้สรรพคุณต่างๆของต้นถั่วดาวอินคายินดีใช่ไหม แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่ายังไงก็ถามได้ว่าใช้ยังไงอย่างไรดูแลอย่างไร แล้วถ้าต้องการ ให้แพทลงไปดู หรือว่าต้องการคำแนะนำต่างๆโทรมาหานะแพทได้ตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าวันนี้จะเก็บได้เยอะมากน้อยแค่ไหน ตามมาเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้พ่อมันเยอะนะ
เยอะ
แล้วแล้วแล้วพ่อใช้เคมีไหมคะในแปลง
ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้
ไม่ใช้เลย
ตัดหญ้าอย่างเดียว
ตัดหญ้าอย่างเดียว
อ่าแต่ก่อนนี่
โอ้ย
คนถาก ถากไม่ไหวตัดอย่างเดียว
โอ้
เนี่ยจึงเห็นเยอะอย่างเงี้ย
สุดๆเลยอะ
<laughs>
เพราะที่มันออกยอดนี่คือมันจะแตกออกมาเรื่อยๆสิ
แต่แต่พอพอพอเราเก็บลูกแล้วเราก็ตัด ตัด
นั่นหมายถึงว่ามันจะออกมาเรื่อยๆโดยที่ว่า ไม่ไม่เต็บเรื่อยๆจริงๆอ่ะ
ได้ ก็เนี่ยมันก็ออกมาเรื่อย ก็ออกค่อยๆออก
โอ้โห
นี่เดี๋ยวเราก็ตัด
พอพอออกลูกพอตัดปั๊บแล้วเราก็
ตัดแล้วเราก็บำรุง
ฉีด บำรุงก็ มันก็แตกใหม่พอแตกใหม่ก็เป็นยอดใหม่เป็นดอกใหม่
นี่ตั้งแต่เดินมาแพทยังไม่เห็นแมลงเลยนะ
ไม่ค่อยมีอ่ะน้อย
ไม่ไม่ไม่มีเลย แล้วอย่างนี้มันก็จะเหลืองงี้ไปเรื่อยๆคือแบบ
ไม่เหลืองเขียว
ไม่เหลือ เดี๋ยวพอเก็บลูกหมดแล้ว
พอพอพอเราบำรุงมันก็เขียว
บำรุงก็เขียว
พอมันไม่มีลูกมันก็จะเขียว
อืม
แตกใหม่
มันเป็นพืชมหัศจรรย์ค่ะพ่อเพราะว่า
อ่า
ในในหนึ่งหนึ่งเกสรเนี่ยมันจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมีย
อ่า
แล้วแถมไม่พอมันยังออกผลผลิตได้เรื่อยๆอีก เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นชัดเลยถ้ายิ่งช่อนี้
อ่าใช่
กล้องดูได้นะคะช่อนี้
เนี่ย เนี่ยก็
แต่จริงๆนะ
ถ้าสมบูรณ์ดีเขาก็จะออกเรื่อย
อย่างนี้อย่างนี้ถือว่า หกแฉกเนาะ
ๆอ่าต่อต่อลูกหนักกว่าเขา แล้ว
อย่างนี้เวลาชั่งก็ได้กิโลดีสิพ่อ
ได้ เนี่ย
เวลาเวลา
อย่างอย่างนี้เบากว่าอย่างห้าห้าหกแฉกนี่
เวลาเวลาขายให้เขาเนี่ยเราต้องกระกระเทาะเปลือกไหมหรือว่าทั้ง
ไม่ต้องไม่ต้องขายทั้งลูกเลย
อย่าขายทั้งลูกนี่เลย
เนี่ยขายทั้งแบบนี้เลย
เดี๋ยวแพทจะขอเก็บไว้สักอันหนึ่งนะแพทอยากจะรู้ว่าถ้าเวลามันยังไม่แห้งข้างในเป็นยังไง
อืม
อยากจะตัดมาดู
นี่ไงตัดได้
มันมันพ่อขาแล้วจากที่มันเล็กกว่ามันจะโตใช้เวลานานไหมคะ
ก็ประมาณสักสามเดือน
สามเดือนต่อลูกหนึ่ง
ประมาณสามเดือนพอสามเดือนก็เริ่มออกลูกออกฝักเนี่ยพอออกฝักก็อีกสามเดือนก็เก็บ
อืม
หก หกเจ็ดเดือน
แปลว่าตั้งแต่มันเป็นลูกจนเก็บเนี่ยใช้เวลาประมาณสี่เดือนได้ไหม
ได้ประมาณ
สี่เดือน
สี่เดือน และตากอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ไหมคะ
ไม่ถึง
ตากแดดเดียว
ตากแดดเดียวก็เก็บได้แล้ว
วันเดียววันเดียวต้องเก็บ
วันเดียว แล้วก็แค่รวบรวมละ
อ่า
ตากมากไม่ได้ตากมากแตก
แล้วถั่วดาวอินคานี่ถามนิดนึงว่าเราสามารถใช้ยาฆ่าหญ้าอะไรได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ ต้องเป็นอินทรีย์อย่างเดียว
เท่านั้นเลย
ถ้าถ้าถ้าเราใช้สารเคมีขายไม่ได้
อืม เหตุที่ขายไม่ได้เพราะมันมีสารตกค้างใช่ไหม
ใช่ สารตกค้างเขาจะตีกลับ
นั่นหมายถึงเข้า เอ อี ซี เต็มรูปแบบ
เขาไม่ให้เขาไม่ซื้อ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
<laughs> เขาไม่ซื้อ
อ่ะ เปลี่ยนวิถีก็ได้นะเกษตรกรไทย
อ่า ต้องปลอดสารพิษอย่างเดียว
อ่าพ่ออยากจะฝากอะไรถึงเกษตรกรที่ยังใช้สารเคมีและยังมีอันตรายต่อคนกินและตัวเอง
ใช่ ไม่ถ้าเราใช้สารเคมีเนี่ย มันก็เป็นอันตรายกับคนกินคนบริโภคถ้าหากว่า เรานึกถึงคนบริโภคเราเปลี่ยนจากสารเคมีมาเป็นธรรมชาติมันก็เรานึกถึงคนกินไว้ก่อน ทำอะไรก็แล้วแต่นึกถึงคนกินไว้ก่อนก็ไม่มีปัญหา
ใช่เดี๋ยวยังไงเราเราไปที่บ้านนู้นต่อว่าเป็นยังไงเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวขอพาทัวร์ก่อนนะคะว่าที่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาเจาะลึก เอาผลผลิตของกอแก้วนะคะคือถั่วดาวอินคาที่อยู่ตรงเนี้ยแล้วเรามานั่งคุยกับ คุณนิพันธ์นะคะ ว่าถั่วดาวอินคาเนี่ย มันมันมีคุณประโยชน์ยังไงแล้วสามารถทำอะไรได้กับมันบ้าง เอาเลยค่ะพ่อ
ครับมันมี โอเมก้า สามหกเก้า
ค่ะ
อ่ะ แล้วก็เอาไปทำเครื่องสำอางได้
อืม
ทำอาหารได้ อาหารคนอาหารสัตว์ เครื่องสำอาง
ได้หมดเลย
น้ำมัน
แล้วอันนี้คือ
อันนั้นใบนี่แล้วเอาไปเอาไปผึ่งให้แห้ง
เอามาทำเป็นอะไรต่อ
ไปต้ม
ต้ม
ต้ม
ต้มเป็นน้ำชา
อ่าเป็นน้ำชา
พวกนี้เนี่ย พ่อให้คำแนะนำนิดนึงว่า พ่อใช้ กอแก้วนี่คือผลผลิตของกอแก้ว
ใช่
และใบ
เนี่ยดูใบ
ใบใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม
อ่า ฉีดแล้วใบจะใหญ่ สีเข้ม
นะ
หนา เพราะมันจะถ้าใบบางมันโดนแดดก็เหี่ยวแล้ว
อืมเอา พ่อใช้กอแก้วมาตั้งนานละ พ่อพอใจในผลผลิต มากน้อยแค่ไหน
ก็พอใจอ่ะเพราะอย่างน้อยๆก็ลดต้นทุนได้เยอะ
มันขอแค่สามคำ
อ่า
รู้สึกไงกับกอแก้ว
ดี มากๆ <laughs> ดีมากๆ
ดีมากๆ จะเปลี่ยนใจใช้อย่างอื่นไหม
<laughs> ไม่เปลี่ยน
ท่านผู้ชมคะที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ใบเดียวนะเนี่ย
เออ อ่ะ
มันใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงๆแล้วที่สำคัญเนี่ยคือผลผลิตอันนี้คือแปรรูป
แก้ได้สารพัดโรค
อันเนี้ยถ้าในท้องตลาดนะปัจจุบันเนี่ยพ่อถ้าเป็นอันนี้เขาเรียกว่าชาหรือเปล่า
ชาชา
ชาถั่วดาว
ชาต้ม
ชาต้ม ถ้าเขาขายในท้องตลาดปัจจุบันนี้เท่าไหร่อย่างเงี้ย
ก็ประมาณ ถ้าอย่างนี้ประมาณห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ครับ
อยากให้พ่อสรุป ใช้กอแก้วอีกทีหนึ่ง ว่าพ่อใช้ดูแลถั่วดาวอินคายังไง
ก็ดูครบเลยอ่ะเพราะฉีดตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มปลูกยันเดี๋ยวนี้
ยันดันนั่นเลย
อ่ะ
ตั้งแต่เริ่มปลูก
อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง
ไม่ได้ทำอะไรนอกจากนั้นเลย
ครบอาทิตย์ก็ฉีดครบอาทิตย์ก็ฉีด ถึงเวลาแล้วก็ฉีดอ่ะ
ง่ายมาก
อ่ะ
เอาอย่างนี้ถ้าท่านผู้ชมทางบ้าน
ไม่ต้องสนใจอะไรเลยว่างั้นน่ะครบอาทิตย์ฉีดอย่างเดียว <laughs> อ่ะ
อ่า เอางี้ ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านสนใจสนใจอยากขอคำแนะนำไม่ว่าเรื่องสรรพคุณต่างๆ เรื่องการปลูกเรื่องการใช้กอแก้ว
ได้
โทรมาหาพ่อได้ไหมคะ
ได้ได้
โทรมาได้ตลอดเวลา
ตลอดเวลา
เบอร์โทรศัพท์คุณพ่อ
ศูนย์แปดหก
กล้องเลยค่ะ
ศูนย์หกสอง ศูนย์สี่เจ็ดห้า
อีกทีนึง
ศูนย์แปดหก ศูนย์หกสอง ศูนย์สี่เจ็ดห้า
ค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นหนึ่งของสมาชิกนะคะที่ใช้กอแก้วอยู่ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดเนี่ย มีข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำ หรือว่าอยากจะขอข้อมูลอะไรเนี่ยโทรมาหาแพทก็ได้ตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนะคะหรือโทรมาหา คุณพ่อนิพันธ์
ครับ
เนาะ
ครับ
วันนี้เราลาท่านผู้ชมก่อนนะพ่อเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แตงโมมะเขือมะกรูดข้าวโพดมังคุดและมะเฟืองมะไฟ สับปะรดกล้วยอ้อยแตงไทยผลไม้พืชไร่พืชสวนก็ใช้ดีถั่วฝักยาวมันสำปะหลังเก็บเกี่ยว